เข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการลุงแจ่มออนแอร์นะคะคุณผู้ชมคะมาคุยกันต่อกับคุณออยเจ้าของแบรนด์เสื้อกับ Peach Brand ค่ะเมื่อสักครู่ถามกันไปตอนนี้กับสิ่งค่ะสินค้าที่ทำออกมา เรื่องของการถูกก๊อปปี้เพราะว่าอันนี้เป็นการออกแบบ
ค่ะ
คือบอกแล้วว่าออกไปหาแรงบันดาลใจออกไปหาแบบเสื้อผ้าด้วยตัวเอง ตอนนี้ในสังคมของการขายเสื้อผ้าถ้าเป็นแบรนด์เป็นยี่ห้อของตัวเองเนี่ยเจอเยอะมากค่ะกับการถูกก๊อปปี้ไปกลัวไหมหรือว่าโดนไปแล้วแล้วทำยังไงกับมัน
กลัวค่ะ บอกเลยตรงๆว่ากลัวเพราะว่า
มีหรือยังคะ
ถ้าเท่าที่เห็นก็มีนะคะ
โอ้โฮ
มีแล้วแต่ว่ามัน
สี่เดือนโดนก๊อปปี้แล้วอะ พูดง่าย
แต่มัน ใช่ค่ะก๊อปทั้งแบบแล้วก็สีเลยค่ะ
ๆโอ้โฮ
แต่ว่า
ไปหมดเซ็ตเลย
ไปหมดเซตเลยค่ะอาจจะเปลี่ยนความยาวนิดหน่อยค่ะแต่
อ๋อ
อืม
ก็มันเป็นอะไรที่เราห้ามกันไม่ได้อะค่ะไม่รู้จะไปทำยังไงเหมือนกันแต่ว่ายังไงก็ก็ต้องบอกว่าเอ่อเห็นใจเราด้วยนะคะเพราะว่าจริงๆอย่างแบรนด์ใหญ่อย่างเงี้ยค่ะก็โดนอย่างเราอย่างเงี้ยเพิ่งเริ่มก็ก็โดนก็เลยอยากจะบอกว่าเอ่อเวลาดีไซเนอร์เขาคิดคิดงานออกมาแต่ละชิ้นนะคะคือเขาใช้ใจทั้งหัวทั้งทุกอย่างค่ะ
อือฮึ อืม อือฮึ
อืม
มันเลยเอ่อกว่าจะออกมาได้เป็นชิ้นหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะมันก็
ค่ะ
ใช้เวลา
ค่อนข้างใช้เวลา
อืม
แล้วพอคุณมาก๊อปอย่างเงี้ยค่ะก็พูดจริงๆก็เห็นแล้วก็
เศร้าอืม
เศร้าค่ะเศร้า
กิ๊บอยากถามเพิ่มอยากรู้ค่ะก๊อปนี่ก๊อปเนื้อผ้าด้วยเลยไหมหรือผ้ายังไงก็ไม่เหมือน
ผ้าถ้าถามว่าผ้าก๊อปไหมก็มันก็ขึ้นอยู่กับราคาที่เขาขายด้วยค่ะคือถ้าเกิดเขาขายราคาที่เอ่อไม่ไม่ได้แพงมากอย่างเงี้ยค่ะถ้าจะใช้ผ้าของออยก็คงก็คงอาจจะจะ
อ๋อ ค่ะ
กำไรน้อย
กำไรน้อยมากเลย
อืม
อืมค่ะ
ค่ะ
ถามเรื่องราคาเลยเมื่อกี้ หลายคนเมื่อกี้มีกระซิบถามนะคะ เข้ามาในห้องส่งว่า ราคาเนี่ยดูเหมือนชุดแบบหรูหราเนี่ยค่ะ ราคาเริ่มต้นที่เท่าไรคะอย่างงี้?
อันนี้ตกที่ประมาณ ห้าพัน
สำหรับเดรส
อืม
นิดๆใช่ค่ะ
ค่ะ
ห้าพันนิดๆ
แต่สตาร์ตเริ่มต้นล่ะคะ สำหรับคนที่เขาอยากลองใช้ อยาก อยากใส่แบรนด์ของน้องออยเนี่ย
ถ้าเริ่มต้นก็จะตกที่ประมาณพันนิดหน่อยอะค่ะ
พัน นิดเดียวเองนะคะ
พันนิดนึงค่ะ
เพราะว่ากิ๊บถามว่าราคาเดรสถ้าคนรู้สั่งเดรสออกงานนะคะ ห้าพัน คือราคาที่ปกติ
ปกติ ค่ะ
และอีกอย่างที่คุณออยบอกไปก็คือว่าบางคนสั่งไซส์ตัวเองมาส่วนตัวรับได้ได้ใช่ไหมคะ
รับค่ะรับค่ะ
แล้วราคาเท่ากับไซส์มาตรฐานที่ตัด
เท่ากันเลยค่ะไม่มีคิดเพิ่มเลยค่ะไม่มีคิดเพิ่ม
อืมเพราะว่ายังไงเราก็ตัดเป็นตัวต่อตัวอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
คือบางคนบอกว่ารู้แล้วล่ะว่าขนาดตัวเองเท่านี้เท่านี้ก็ส่งมาให้เลย
ได้ค่ะ
ได้
คือจริงๆคือเอ่อโดยปกติออยทำเป็นไซส์ค่ะไซส์มาตรฐานนะคะ
อืม
คือ extra small ถึง large แต่ว่าถ้ามีบางท่านคืออาจจะชอบเอ่ออาจจะติดติดช่วงนี้ช่วงอกช่วงเอวอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อาจจะไม่ไม่หุ่นไม่ได้สมส่วนทุกส่วนอย่างตามไซส์ที่มีขนาดที่มี
ใช่ค่ะใช่ค่ะ อาจจะเป็น อาจจะเป็นช่วงบน S ช่วงล่าง M อย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
อืม
ก็ก็บอกเราได้ค่ะก็คือเดี๋ยวเก็บเก็บทำไปให้เลยค่ะคือ
อืมค่ะ
คือก็เป็นคนที่เหมือนถ้าถ้าลูกค้าซื้อของจริงๆก็อยากให้เขาใส่อะค่ะ
อืม
คือเขาแบบ เหมือนมาซื้อกับเราแล้วไว้ใจเราแล้วเราก็เราก็อยากให้ให้เขาซื้อไปแล้วก็ได้ใส่
ให้พี่มองนะคะ เรื่องไม่ว่าจะแบบหรือการนำเสนอเนี่ยค่อนข้างออกไปเป็นสไตล์ฝรั่งมากเลย น่าจะเป็นเพราะว่าเรียนมาทางนั้น หรือก็อยู่ที่ต่างประเทศมาก่อนแบบนี้ มันเลยทำให้แบรนด์ตัว Peach Brand เนี่ยค่ะ มันดูแบบ High End ขึ้นมาในในในช่วงระ
อืมดูอินเตอร์อ่ะ
เวลา ระยะเวลาสั้นมากค่ะ พูดแบบนี้ดีกว่าสำหรับธุรกิจนี้นะคะ
ค่ะ พี่ออยคะที่พูดกันมาขนาดนี้เมื่อกี้แอบคุยไปถามว่าเพราะว่าก็นั่งสงสัยเอ๊ะสั่งเสื้อผ้าผ่านอินเทอร์เน็ตทำไมต้องรอต้องสองสัปดาห์ทำไม่ทันใช่ไหมคะถามตรงๆกันเลยทำทันไหมคะกับสี่เดือนมานี่ขนาดนี้แล้วเนี่ย
ค่ะ อือฮึ
พูดจริงๆว่าไม่ทันค่ะบางท่านก็ก็อาจจะมี delay บ้างนิดหน่อย
ไม่ทันคือคนสั่งเยอะเลยทำไม่ทันแบบนี้ใช่ไหมคะ?
ด้วยค่ะด้วยค่ะแล้วก็เอ่อช่างด้วยค่ะที่อาจจะมีจำนวนจำกัดอะค่ะเพราะ
อืม
ค่ะ
ว่าเอ่อใส่ใจทุกรายละเอียดจริงๆอันนี้พูด
อืม อืม
ค่ะ
จริงๆคือถ้าถ้ามันไม่ได้มาตรฐานมันไม่ผ่านออยถ้าออยไม่ใส่
ตรวจคุณภาพยังไงคะ?
คือเช็คเลยค่ะทุกตะเข็บผ้าเพิ่มอย่างเงี้ยค่ะ
เช็กเองเลย อือฮึ
ดูหมดเพราะว่าจะเป็นคนพับส่งไปเองนะคะ
อือฮึ อ๋อ
เอาพับพับส่งเองเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
ก็ หน่วยงานนี้หรือว่าบริษัทนี้มีสี่คน
หน่วยงานที่มีอยู่สี่คนค่ะถ้าพี่คุณออยไม่พับก็คุณแม่หรือคุณพ่อช่วยกันพับอยู่มีกันอยู่เท่านี้ค่ะหลักๆ
ค่ะร้านนี้มีสี่คน ค่ะ
ใช่ค่ะถูกต้องค่ะ
ก็ไม่เป็นไรค่ะ อย่างที่บอกว่าลงทุนน้อย กำไรก็จะเยอะ
อืม
เป็นเรื่องปกติ โดยเฉพาะเรื่องการตลาดก็ทำเองนะคะเรื่อง
คือบอกเลยถ้าแบรนด์พี่ออยอย่างเงี้ยค่ะถ้าสมมติไปขายตามห้างพี่ก้อย
โอ๊ย
ราคานี้ไม่ได้เลยจริงๆเพราะต้องเหมือนคุณถูกบวกขึ้นมาอีก
แน่นอนค่ะ
สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อะ
ใช่ ใช่
ใช่ค่ะ
ไม่อยากจะคิดว่าบวกอีกเท่าไหร่นะ
ค่ะ
คำนวณไม่ทัน
ค่ะ ต้อง ต้องให้ฝากเลยค่ะ เมื่อกี้ก่อนจะฝาก ให้ฝากทิ้งท้ายเนี่ยนะคะ มีคนมากระซิบถามแล้วจะมีสำหรับคุณผู้ชายไหมคะ? ตอนนี้มีแผนไหม?
หวังว่ามีค่ะจริงๆมีแผนใน
ค่ะ
ค่ะ
อนาคตเหมือนกันว่าอยากทำให้เป็นเอ่อเสื้อผ้าคุณผู้หญิงคุณผู้ชายสำหรับเด็กอะค่ะ
อืม ค่ะ ไปงานคู่กันเป็นครอบครัวก็ได้แบ่บนี้เนาะน่ารักดีค่ะน่ารักดีค่ะ
ใช ใช่ค่ะน่ารักน่ารักค่ะ คือมีค่ะอยากทำค่ะ
ค่ะ
ค่ะก็
แต่ก็คงเป็นอนาคต
อืม
นะคะเป็นเรื่องอนาคต
เนาะ ไม่เป็นไรค่ะ ลงทุนต่ำได้กำไรสูงผ่านออนไลน์วันนี้นะคะ สี่ เดือนกับธุรกิจแบรนด์ Peach Brand นะคะ ก็ทั้ง follow Instagram และ Facebook ได้นะคะ แล้วก็
ค่ะ
พูดคุยกับแม่ค้าคนสวยได้ตลอด
กิ๊บอยากถามทิ้งท้ายเลยค่ะพี่ออยคะอยากฝากให้คนที่อยากขายเสื้อผ้าออนไลน์อยากทำธุรกิจอยากมีตรายี่ห้อแบรนด์ของตัวเองอะไรคือจุดสำคัญที่ไม่ประสบความสำเร็จแล้วเขาควรจะมีขั้นตอนเตรียมตัวอย่างไรเพื่อให้มีธุรกิจของตัวเองได้อะค่ะในโลกออนไลน์
อือฮึ
คือถ้าถามสำหรับออยออยพูดจริงๆคือความจริงใจความซื่อสัตย์ความใส่ใจนะคะคือเราต้องคิดในมุมที่ว่าถ้าเราเป็นลูกค้านะคะจะเดินเข้ามาซื้อเสื้อผ้าเราก็อยากได้คุณภาพที่ดีอ่าแม่ค้าเออขายมาด้วยความเลือกเลือกเฟ้นมาอย่างดีอะค่ะ
ค่ะ
ทุกขั้นตอนก็ออยว่าอันเนี้ยสำคัญนะคะเรื่องความซื่อสัตย์อันเนี้ยสำคัญจริงๆส่วนเอิ่ม เมื่อกี้เอ่อถามอะไรนะคะ
ประเด็น
กิฟถามถึงว่าแล้วจะแนะนำยังไงสำหรับคนที่อยาก
โทษที แนะนำ
ให้ประสบความสำเร็จง่าย
ประสบความสำเร็จแบบพี่ออย
ๆ แบบ น้องออยบ้าง
ถ้าประประสบความสำเร็จอะค่ะก็คงเป็นเรื่องที่ออยเกริ่นไปเนี่ยค่ะแต่ประสบการณ์เอ่อถ้าถ้าคุณมีทุนเรื่องประสบการณ์แล้วเป็นมันก็จะเป็นทุนเดิมอะค่ะเอ่อ
อือฮึ อืม
เรื่องวิธีการทำก็อาจจะง่ายขึ้นนะคะรู้ว่า
จริงใจดูแลลูกค้า
ใช่ ใช่ค่ะแล้วก็เพราะว่าเอ่อวิธีเหมือนกระบวนการขั้นตอนอะค่ะการการทำเสื้อผ้าอะค่ะมันก็จะจากที่เรามีความความรู้อยู่แล้วอย่างเงี้ยค่ะมีประสบการณ์มันก็จะทำให้อะไรมันก็จะง่าย
ค่ะ อืม
ง่ายอือ
ขึ้น
ค่ะ
ฮึ
ที่กิฟฟังอย่างหนึ่งที่จับได้จากที่คุณออยเล่าให้พวกเราฟังนะคะ
ง่ายขึ้น
คือประสบการณ์ในการทำงาน คือก่อนจะมาเป็นแม่ค้าที่เป็นเจ้าของธุรกิจตัวเองได้ กิฟอยากฝากคนรุ่นใหม่สมัยนี้ชอบคิดกันเยอะว่า อะไรๆก็คิดบอกว่าดิฉันจะไม่เป็นลูกน้องคนอื่นนะ ฉันมาถึงฉันจะเป็นนายตัวเองเลย แต่สิ่งที่กิฟได้ฟังจากการคุยกับคุณออยมาตลอดหนึ่งชั่วโมงนี้ค่ะ กิฟสัมผัสได้อยู่อย่างหนึ่งว่าคุณออยบอกว่าขั้นตอนสำคัญที่สุดที่ทำให้ร้านประสบความสำเร็จ คือขั้นตอนของกระบวนการผลิต ซึ่งคุณออยอาศัยจากประสบการณ์ที่สั่งสมมาจากการทำงาน นี่ก็เป็นตัวสำคัญตัวหนึ่งนะคะ ที่อยากฝากน้องๆเลยไหมว่า สุดท้ายแล้วจำเป็นไหมกับการที่จะกว่าจะมีธุรกิจเป็นของตัวเองเนี่ย ควรไปเป็นลูกจ้างเขามาก่อน ควรไปเรียนรู้กับตราสินค้าแบรนด์ใหญ่ๆมาก่อน
ควรค่ะ อันนี้บอกเลยว่าควร เพราะว่าหนึ่งเลย คุณจะได้รู้ว่าวิธีการบริหารทำยังไง การจัดการนะคะสองเวลาทำงานในบริษัท
ค่ะ
คุณจะรู้ว่าการที่คุณจะดีลกับคน มีลูกน้องขึ้นมาต้องทำยังไง
ต้องทำอย่างไร
คือถ้าวันหนึ่งคุณเป็นเป็นลูกน้องนะคะเออเป็นลูกน้องคุณจะใช่ค่ะ
คิดยังไง
มีความรู้สึกยังไง
ค่ะ
อะไรยังไงนะคะ วันหนึ่งพอคุณมาเป็นหัวหน้าคนเนี้ยค่ะการจัดการลูกน้องเนี้ยค่ะ
ก็จะง่ายขึ้น
จะง่ายขึ้น จะง่ายขึ้น
ค่ะ นี่ก็เป็นง่อยคิดดีๆนะคะ ข้อคิดดีๆจากแม่ค้าคนสวยคนนี้ค่ะ ที่ประสบความสำเร็จจากธุรกิจการมีแบรนด์เสื้อผ้าเป็นของตัวเองนะคะ ขายผ่านโลกออนไลน์ โดยไม่มีหน้าร้านเลย และงานทุกชิ้นออกมาจากความตั้งใจของเธอจริงๆ ออกมาจากแรงบันดาลใจที่เธอไปหามา ทุกอย่างควบคุมการผลิตทุกขั้นตอน พนักงานใน Peach Brand มีทั้งหมดสี่คนกับ
สี่ท่าน
สี่ เดือนที่ประสบความสำเร็จมาในตอนนี้ค่ะ วันนี้ต้องขอบคุณคุณออยมากนะคะ คุณพิชสุดา พินโยวิทยาวงศ์ค่ะ เจ้าของแบรนด์เสื้อ Peach Brand ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
เข้าไปติดตาม follow Instagram เธอได้นะคะ กับ p i c h underscore b r a n d ค่ะ หรือว่าจะดูทาง Facebook นะคะ เป็น facebook dot com slash peach brand เลย จริงๆ search Peach Brand ก็ขึ้นหน้า Facebook ให้กดเข้าไปกดไลค์กันได้นะคะ วันนี้หมดเวลาของรายการลุงแจ่มออนแอร์แล้วค่ะ พี่ก้อยนะคะ คุณออย รวมถึงกุ๊บกิ๊บและทีมงานรายการลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ